สบายดีป้าลุง ป๊าด ป้าลุงเอ้ย
เห็นบ่พี่น้อง ขาวจานผ่านเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจอกับอะไร
ทางด้านน่ะมีเบิดพี่น้องเอ้ย ป๊าด ติโตโพดโพว่าเห็ดพี่น้อง
เก็บคนสิมาเห็น
ไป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  เอา เอา ขอบกายย่างไปอยู่ได้เมื่อกี้นี่ มาน้องดามา
จะออกมา
มาพ่อมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย เออ คือบ่ให้ลูกอยู่เถียงเลย
ลูกยังมานะ
โอ้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดโพดโพว่าดอกใหญ่อีหลีผู้ ป๊าด บานหุ่งอยู่ทางด้านน่ะก็มีพี่น้อง จักหน่อยสิไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้แม่น้องเดือนเก็บอยู่นี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวพาเราเลาะไปเบิ่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวสิเก็บ
ไป ไปซะ ไปน้องดา ไป พาป้าลุงเลาะเบิ่งก่อนไป ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาออกใกล้ๆนี่ หาบ่ทีบบ่แดน มาออกใกล้ๆนี่พี่น้อง โอ้ ทางด้านนี่ก็ป๊าด พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ย เกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้อง เคยพบเคยพ้อเห็ดหยังก็มาโพดว่าเห็ดแท้นี่ พี่ ทางด้านนี่มีเบิดพี่น้องพี่ ป๊าด ผู้ มีเบิดพี่น้องเอ้ย มามื้อเช้านี่เฒ่าแม่เพิ่นมา เห็นขาวจันทร์ผ่านอยู่ในหน้าเถียงพี่น้องเอ้ย ในหัวเถียง เป็นหน้าเถียงว่าผิดพี่น้อง
โอ้ย อีบานะ
ป๊าด หากกระพ่นขึ้นมาก็มีเลยเฮ้ย ป๊าด เจ้าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ย โพดโพว่าเห็ด โพดโพ โพดโพว่าเห็ด เห็ดอันนี้มันเห็ดปวกแดงได้นี่เนาะ เบิ่งทรงเห็ดปวกแดง บ่แม่นเห็ดปวกเขาแบบเห็ดดอกน้อยๆนะพี่น้อง อันนี้มันสิเห็ดปวกแดง เห็ดมันดอกสิใหญ่พี่น้อง
ถอย ถอย สิจัดการ
เออ
สิจัดการได้นี่
แม่น้องเดือนทางเอาไปดิพี่น้องเอ้ย ป๊าด มีเบิดบ่ได้นี่ก็ได้
แม่น
ป๊าด พี่น้องเอ้ย โพดโพเห็ด
มื้อวานนี่เฮาบ่ได้ย่าง
ฝนตกลิ้น เออ
โอ้ย เน่าเบิดแล้วพ่อน้องเดือนเอ้ย
โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายเด้พี่น้อง เอาแต่ ถ้ามันเอาได้ มันแข็งก็เอานะพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ป้าลุงเอ้ย เกิดในหัวเถียง บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาเกิดในนี้
แต่เก่ามันก็บ่เกิดเห็ดปวกอันนี้นะพี่น้องเอ้ย ในนี่นะเนาะ
แม่น
มันเกิดแต่เห็ดปวกดำ เห็ดปวกน้อยๆ เห็ดปวกขาวดอเขาเอิ้นพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดงใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสังเกตดอกตูมกับดอกห้าวพี่ช้างนี่พี่น้อง โอ้ย บุ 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 หมุนเข้าไปเอา
แบบนี้มันต้องถางค่ะ
โอ้ เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย ถ่ายภาพบรรยากาศตอนเช้า ฝนตกลิ้นหยี่ๆ พี่น้องเอ้ย มีทางไปอยู่เนาะมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าฝนตกลิ้นลัดทางก็สิบุกไปแหละพี่น้องเอ้ย เออ เห็ดบ่ลูกบ่ เห็ดใหญ่บ่ลูกบ่ ป๊าด พี่น้อง อยากเก็บซอยแม่น้องเดือนเด้ มาจะมาเป็นตากล้องมา เพิ่นอยากเก็บเองพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นจั่งใด
แข็งคักอันนี้เฮ้ย
แข็งคักบ่
เออ เก็บเอาบานก่อน ป๊า อยู่โพนพุ้นกะ
เออ อยู่โพนพุ้นกะหลายอยู่ว่ะ ทางโพน
มีฮอดขางพุ้นบ่
มีฮอดหั่นแหละ
ดูตัว
ฮะ
ตัว
เบิ่งลูก ลองดู แป๊บนึง ป๊าด มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกเห็ดพี่น้อง นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ผู้ โพดโพเฮ้ย นี่ ในหัวโพนน่ะมีแต่ดอกตูมๆ ได้เฮ้ย ในหัวโพนน่ะเฮ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย ผู้ ทางด้านในนี่ก็ได้ ในป่านี่พี่น้องเอ้ย อาจจะบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้ แต่ว่าทางนั้นยังขาวหุ่งอยู่ แม่น้องเดือนยังเอาบ่เบิดอยู่ทางนั้น
เฮ้ย เห็ดใหญ่
เห็ดใหญ่บ่ลูกบ่ ป๊าด เพราะอันหมู่ใหญ่อีหลีเนาะเฮ้ย พี้ พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พู้น ตั้งแต่พู้น ลามมาฮอดพี้ พี่น้อง พี้ พี้ ลามมาฮอดทางนี่พี่น้อง พู้น อุ้ย เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นพี่น้องเอ้ย ตัวหากระแตกขึ้นมานะก็มีในหัวโพน มันแข็ง ดินแข็งเด้ พี่น้องเอ้ย พวกน้องเดือนก็มาแล้วบัดนี้ โอ้ย แม่น้องเดือนเก็บมาด้านนะพี่น้องเอ้ย ฮะ ดินแข็งขุดยากบ่ ดินหัวโพนเด้เฮ้ย อีหลอยอย่าเก็บเด้อลูก อย่าอันนั้นเด้อ มันสิ เสียมยาว น้องเดือนเต้นเด้อลูก เต้น เต้นเก็บเห็ดเด้อ เต้นเห็ดหลายเด้อ โอ้ย น้องเดือนก็ได้ น้องเดือนน้องดาออกมานาพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องดาเนี่ยก็ผมจอก
มันอยู่กับแม่นี่ได้มาผมจอก
เดือนเอ้ย ถือใส่พ่อนะ ตกแต่ท้องส่งพ่อแล้วเถื่อ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดเกิดตามธรรมชาติเนาะ ถือว่าโชคเฮาพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็คนมาเยื้องพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็มีคนมาเยื้อง ฮะ ใส่ลูกมดแดง แดงลูกบ่
ปานสิตัวบ่
เออ มื้อเช้านี่ก็มีคนมาเยื้อง แล้วก็เขาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เขาเยื้องหาเห็ดก่อ ส่วนอันนี้คือเห็ดปวกเขา เห็ดปวกแดงว่าซั่นซะ เห็ดปวกแดง เห็ดปวกพานเนาะ ถือว่ามันก็สิแซ่บพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งสังเกตในกะต่า แม่น้องเดือนสิเคิ่งกะต่าแล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพหมากโม่หมากแตง ทางนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่น้องเดือนนี่เด้อพี่น้อง
เก็บเห็ดรัวๆ จ้า
จะได้ก็ผู้ใดที่เบิ่งที่ชมก็ขอบพระคุณหลายๆ เบิ่งโฆษณาให้ก็ขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนเนาะ ทุกวิว ทุกคอมเมนต์ บิว บ่อีหลอย ป๊าด ทางด้านนะก็ได้ยังอะยะอยู่พี่น้องเอ้ย อยากเก็บซอยแม่น้องเดือน แต่ว่าข้าเป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้
เห็ดเต็มกะต่ายังขาวจุ่มปู
<laughs>
หลายโพดโพปะลูก สวยค่ะ
เบิ่งดีๆเด้อ มันมีเห็ดผีเบื่อนำเด้นี่ นี่สองดอก มีเห็ดเบื่อนำพี่น้องเอ้ย ถือว่ามันเกิดปนเนาะ บ่อนเห็ดผีเบื่อเกิด มันซะบ่เคยเกิดเนาะ เห็ดปวกนี่เนาะ นี่แต่เก่าก็เก็บอยู่ด้านนอกพู้นพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกอันนั่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย สวดกะต่าจนพูน
จังให้พ่อแม่มาเก็บซ่อยป้าลุงเอ้ย
โอ้ ทางด้านน่ะก็มีพี่น้องเอ้ย เก็บ เก็บ
อุ้มน้อยๆ แม่ เห็ดตีนเจ้าน่ะ เห็นอยู่แม่
นี่ อันเห็ดแดด แท้จริงบ่ทันเฒ่าปานใดดอก
จนสวดกะต่า
มันออกแต่ส่วนมันแดด ฝนหากะตกเมื่อคืนนี่ หากะตกมื้อเช้า
แต่เห็ดแดดทั้งเลย แบบเหี่ยวเลยนะ โธ่ ตีนหักสองบั้นผู้ความกรอบ
โอ้ย กี่เนาะ นี่แม่นี่เน่าเบิดเอ้ย
มันแดดเด้
มันแดด
มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ได้ตก ฝนหากะสิมาตกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ดอกใหญ่
ตัวมันเกิดบ่ได้ มันก็บ่ได้พี่น้อง
โอ้ย น้องเดือนเลย
เหี่ยวบ่ อยู่ในโพนน่ะเหี่ยวเนาะ
เปื่อยไหม
เออ
บ่เป็นน่ะก็บ่เอาลูกเอ้ย
เลือกกิน เฮาก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลูก อย่าลง อย่าลง น้ำที่ครบ มาเป็นบีเป็นบีเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ถือว่าเกิดหลายพอสมควรพี่น้อง
เต็มกะต่า หลายตัว
หมู่เดียวเนาะ เอาก็ไป โอ้ ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย
ป๊าด ดอกนี้กำลังเดือนเลย
ยังขาวหุ่งอยู่ทางด้านในพุ้น
ป๊าด ดอกใหญ่อีหลีพุ้น
ถือเอาลูก ถือไปถ่ายเถียงไป พี่น้อง
ปกติเฮาก็เที่ยวทางเส้นนี้เนาะพี่น้องเดือน
แม่น
มื้อวานนี่น่ะบ่ได้มาเนาะ
วานนี่บ่ทันได้บานดอกวาน ยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นเห็นแต่มื้อวานนี่คัก
เห็นแต่มื้อวานนี่ได้เบิด เอาไปไว้เถียงไปลูกไป ไปถ่ายเถียงไป
เป็นยังไง
โอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง เก็บปบผ้าปบฝนขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกรินยิๆ พี่น้อง มาเบิ่งดอกเห็ดใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย จนสวดกะต่าพี่น้อง โพดโพว่าหลาย เห็ดหมู่เดียวเด้นี่เนาะ
แม่น เห็ดหมู่เดียว
เอาบ่อนนี่แหละพี่น้อง บ่อนเดียวนี่แหละ
บ่คิดว่าสิเกิดแนวนี้เนาะ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ป้าลุง ถ้ามันเห็นมื้อวานนี่นะคัก
พอดีงามมื้อวาน
แม่น มื้อวานเฮาก็บ่ได้มาทางนี้ อีกอย่างก็บ่ได้แนมบ่ได้ส่องเนาะ
บ่คิดว่ามันสิเกิด เพราะว่าเห็ดปวกนี่มันหากะเกิดปีนี้ปีแรกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกแดง เห็ดปวกคาน โอ้ย ขูดตีนกับโดนเติบอีกแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูหยัง
จังว่า
<laughs>
แกงบ่หรือว่าสินึ่ง
ปิ้งป่นลองเบิ่งเป็นหยังวะ
ปิ้งก็แซ่บได้
ปิ้งป่นก็แซ่บเด้ มื้อคืนนี่ก็ป่นเห็ด
เออ แซ่บได้มื้อคืน กินแบบแห้งๆ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ซดน้ำซดในดุล่ะ
ดังไฟเลยนะเจ้า ล้างเลย
และปิ้งป่นนำ นึ่งไว้นำ เพราะว่าได้เห็ดหนึ่งกะต่าพี่น้องเอ้ย ก็คือสิกินแบบจุใจดอกพี่น้องเอ้ย ทางด้านหลังนี่ โอ้ย ติบข้าวห้อยหยาบๆ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ในเถียงไฮ่เถียงนาพี่น้องเอ้ย บ่อนห้อยติบข้าวเนาะ
มันแคบเนาะ
เออ มันแคบพี่น้องเอ้ย แห่งดีฝนตกแนวนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าตกรินจัก 2 มื้อ 3 มื้อนี่ ปุ้ย พี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าเปียกสิอ้อมเถียงเลยพี่น้องเอ้ย
คือช่วง
บ่จักของลูกของพ่อของแม่
ช่วงดำนาล่ะป้า แนมเบิ่งเถียงจนบ่เป็นตาขึ้น เครื่องน้องก็ตากเต็มอยู่
เพราะมันหลายคนเนาะ
อยู่กันหลายคน
เห็ดก่อก็เห็น
เห็ดก่อน่ะบ่ทันเขาเยื้อง เห็ดก่อน่ะ มื้อเช้านี่เขามาเอา 3 โล มื้อเช้านี่
แม่ทางบ้านละสิมี เออ เยื้องเบิดคืน
ทางนี้นั่นซ้ำมันเขาควายเอาพี่น้องเอ้ย เห็ดก่อน่ะ
แม่ดอดนั่นบ่อนหั้น แม่กูงางอันนี้แหละ เขาควายหมดเบิด คือควายเสียทราย
ได้กะลาแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย กะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ช่องน้องเดือนป้าลุง กะขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่ส่งมาให้แม่น้องเดือน กะขอบคุณหลายๆเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กะสบาย
สบายดีพี่น้อง